รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศึก12ราศีนะครับศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน
ครับ
มีอายุมาถึง กำลังจะถามเลยว่า
อะไร
อายุมาถึงปูนนี้แล้ว
ครับ
เคยสาบานอะไรกับเขาบ้างหรือเปล่า
ไม่เคยสาบานแต่เคยสัญญากับภรรยาว่าเราจะรักกันตลอดไป
แล้วคุณไปสัญญากับภรรยาแล้วคุณทำได้หรือเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้
นั่นไงสัญญากับสาบานมันก็เหมือนกันนะ
จะบ้าเหรอสัญญาไม่เหมือนกับสาบานสาบานนี่คือการพูดแบบสาบานเลยสัญญาก็คือนู่นนี่
เหรอ อ๋อ ฉันสัญญากับเธอนะ
แต่ถ้าสาบานเนี่ยถ้าไม่เป็นเยี่ยงนั้น
ข้าจะ
ขอให้ ไอ้มีอันเป็นไปอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
เหมือนว่าขอสาบานต่อหน้าไป
เอาอะ พอ ไม่ต้องพูดอะไรละไปถามผู้ร่วมศึกดีกว่าว่าพวกเขาเนี่ยเคยสาบานอะไรกันบ้างหรือเปล่า
ครับ ครับ
ไปเจอกับพวกเขาเลยค่ะกับศึกคนสู้ฝน
มีคนแอบฮักอายอยู่เด้อฮู้บ่ มีคนแอบรออยากให้อายเห็นใจ มีคนแอบหงอยยามที่อายมีใคร อยากสิขอไลน์แต่กะข้าอายบ่กล้ามีคนแอบฮักอายอยู่เด้อฮู้บ่ มีคนแอบรออยากให้อายเห็นใจ มีคนแอบหงอยยามที่อายมีใคร อยากสิขอไลน์แต่กะข้าอายบ่กล้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ป๋องมา
พี่ปังครับ
อ๋อพี่ เนื้อว่านิสัยเหมืองกลางก็ปังกับป๋องใครก็ได้
ไม่เหมือนไม่เหมือนพูดกี่ครั้งแล้วป๋องจับผีปังจับ
จับเด็ก
หรือว่าป๋องหน้าผีปังหน้า หนวดก็ได้
หน้าร้านหน้าร้าน
เหมือนกันเหมือนกัน
น่ารักนะขอพูดอะไรนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เชิญครับ
ชุดพิธีกรหญิงน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้โห
ของแม่
แบรนด์อะไรครับแบรนด์อะไรคะ
แม่รู้หรือเปล่า
เจนสุดาค่ะ
เจนสุดา
ชุดแบรนด์ของพี่เจสุดา
อุ้ยผ้าดีไหมเนี่ย
ดีไหมคะดีไหมคะ
ไม่ต้องจับ
นี่อาโซเฟียนี่แบรนด์ลำลูกกานี่
ที่จริงโซเฟีย วันนี้สวยที่สุดนะเนี่ย
สุดยอด
ทั้งตัวเลยเนี่ย
แล้วเรือ
สุดยอด
คุงมี่เรือไปที่ต้งโพแล้วเรือไปเอาผ้ามาทำไม
สาบงสาบาน ว่าแต่ละคนเคยสาบงสาบานอะไรกันบ้างหรือเปล่า
ใช่
พี่โบมีไหมคะ
ไม่มีอ่ะเพราะว่าเป็นคนขี้ลืมเดี๋ยวสาบานอะไรไว้แล้วแบบลืมเดี๋ยวจะซวยเอา
คุณเคยสาบานไหมคุณปัง
น่าจะเคยนะ
คุณลิงผมไม่สาบานผมไม่สัญญาแต่ผมสันดาน
คือพวกนี้เราไม่ต้องอวดอ้างเราไม่ต้องอวดอ้าง
อยากจะคุยอยากจะคุย
พี่ปี้สมมุติว่าต้องมี แฟนจริงๆมีแฟนแก่ระดับพี่ปังได้ไหม
ไม่มันก็ไม่ได้อะหนูหาแฟนไม่ได้หาพ่อ
พี่บอกเลยนะ พี่ก็ไม่ได้อยากเป็นพ่อหนูหรอกพี่อยาก
เป็นพี่
เพื่อน
ผ้ากุ้งดีกว่าเคยสาบานในชีวิตจริงๆ
ถามผู้ชายดีกว่า
เล่าไป
มีแฟนแล้วว่าเป็นเนื้อคู่จริงๆสาบานว่าจะไม่ถอดแว่น
ฮะ
เนี่ยพอมันได้แล้วมันไม่เคยถอดแว่นให้ใครดูเลยเนี่ย
อย่าง
แล้วไปเผลอพอลากผู้หญิงเข้าห้องเผลอถอดแว่นทีนึง
เป็นไง
ผู้หญิงวิ่งออกจากห้องเลย
ทำไมเรารู้ดี
เราอยู่ในห้องเราเป็นคนวิ่งอะไรวะ
ไอ้บ้า
อย่างพลล่ะเคยไปสาบงสาบานไหม
ไม่อะผมไม่ค่อยเรื่องพวกนี้เท่าไหร่
เวลาผู้หญิงถามนะ คุณรักฉันหรือเปล่านะคุณต้องบอกว่าอะไรนะถ้าคุณรักจริงๆไม่ต้องพูด
ถ้าคุณรักคนจีนไม่ต้องพูด
รักคนจริงๆรักจริง
ๆรักคนจริงๆ
นิวเคยสาบานไหม
ไม่เคยครับ
เคยสัญญากับคนปัจจุบันไหม
ไม่เคยครับ
อย่าผมดูคุณสาบานคุณนิว
สาบานว่าอะไรครับ
ผมดูหนังคุณคุณขี่ควายคุณสาบานอะไรสักอย่าง ได้
ขวัญเลียม
สาบานในหนังคุณถอดเสื้อขี่ควาย
ไม่ใช่ขวัญเลียม
คุณจะโกหกประชาชน
นี่ ไม่ใช่ขวัญเลียม
นั่นไม่ใช่ ผมนะครับนั่นคือขวัญเนี่ยแพ้เก่าแพ้เก่าใช่นั่นคือในหนังไง
คุณสาบาน
จ้าในหนังใช่
โอเคโอเคเขาบอกว่าคำสาบานอย่าสาบานกันพร่ำเพรื่อยิ่งหน้าฝนแบบนี้ออกไปเจอฟ้าผ่าตายเลยนะเอาละไปประจำที่ เนี่ยที่เราคุยกันเรื่องสาบงสาบานเนี่ยมันเกิดจากเรา แต่ถ้าเราทำตามคำสาบานมันจะไม่เกิดอะไรขึ้น
แต่ถ้าไม่ทำ
มันจะเกิดเหตุ
นี่แหละ
แต่ บางครั้งบางเรื่องเราไม่ได้เกี่ยวการสาบานเราเกี่ยวการใช้ชีวิตแต่วันดีคืนดีมันเกิดเหตุขึ้นมานี่สิลำบากอ้าว
มา
เปิดศึกข้อที่1
ราศีใดในช่วงนี้ จะเกิดอุบัติเหตุ
มาหามูจักมาสู่พี่เพียวจักโบ เพื่อเฮาสิหายโศกและลืมเขาได้
และพี่โบตอบว่าราศี พฤษภากุ้ง
ผ้ากุ้งทำไม
ที่ตอบเพราะว่าอยากให้เกิดหรือว่า
ไม่อยากให้เกิดแต่ว่าเป็นห่วงด้วยความที่แบบ เห็นบอกบ้านกำลังทำอยู่ไหนจะมีน้ำตกเอ่ยมีอะไรเอ่ย
ขนาดอยู่ในบ้านยังเกิดอุบัติเหตุได้
กระเบื้องก็ไม่ติดพื้นกลัวจะลอยแล้วเหยียบลงรึดอะไรอย่างนี้
มีความเป็นไปได้
มีเหตุผลมีเหตุผล
ลื่นได้ง่ายๆนะต้องระวัง
ใช่
พี่นิว พี่นิวตอบว่าราศี
ธนูครับ
น้องพล
เพราะอะไรอะคะ
จริงๆไม่รู้จะตอบใครเลยไม่อยากตอบใครเลยเพราะว่าเรื่องอุบัติเหตุนี่มันก็ไม่ดีเนาะเราไม่ควรนั่นแต่ว่ามันเป็นแว็บแรกที่เข้ามาว่าราศีธนูแต่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับคน คือเหมือนแบบอยู่ดีๆก็มองดูเป็นราศีธนูขึ้นมาในหัวอะไรเงี้ยก็เลยตอบราศีธนูครับ
เซนส์ล้วนๆ
ไม่มีเหตุผลใช่ครับเป็น
มาถึง พี่เจน
ค่ะแล้วพี่เจนตอบว่าราศี
ราศี
มังกรพี่อิน
พี่อิน
เพราะอะไรคะ
จริงๆก็ไม่ได้อยากจะตอบใครเหมือนกันไม่ได้อยากให้ใครเจออุบัติเหตุแต่ว่าแค่รู้สึกว่าพี่อินเนี่ยตอนนี้เห็นไหมเขาอะน้ำหนักลดลงไปเยอะมาก เขาก็แบบจริงๆแล้วเขาดูดีแต่ว่าบางทีเนี่ยบางทีถ้าเราลดน้ำหนักอะไรยังไงเยอะเกินไปแล้วเราไม่ดูแลตัวเองให้ถูกต้องเนี่ยอาจจะแบบล้มเบลออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาถึงคุณภาคกุ้ง
พี่ภาคตอบว่าราศี ราศีมีนพี่ปัง
พี่ปัง
โอ้เพราะอะไรคะ
คือคนที่จะได้รับอุบัติเหตุเนี่ยอันดับแรกเลยคือต้องมีคนมอบให้ก่อน
เฮ้ย
เขาถึงจะได้รับนะฮะ
ไม่ใช่ไปรษณีย์ไอ้บ้า
หมายถึงว่า คนที่จะเกิดอุบัติเหตุได้เนี่ยต้องเป็นคนที่มีความเสี่ยงฮะมีความเสี่ยงซึ่งชีวิตพี่ปังเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความเสี่ยงสูงมากเลยทีเดียวในหลายๆเรื่องที่ผมรู้จักเขามา
เรื่องที่หนึ่ง
เขาเป็นคนเดินทางเยอะทำงานเล่นคอนเสิร์ตไปเป็นพิธีกรไปรับเชิญนู่นนี่เยอะมากเจอเครื่องบิน3บินนี่เป็นเสมือนบ้านของเขาเลยแต่นั้นก็ยังไม่เท่าไหร่
หรือที่เขาไปเจอเขาไม่ได้ไปทำงานเขาไปส่งเด็กที่เป็นแอร์
แต่ว่าที่เขาได้รับอุบัติเหตุก็คือเรื่องของ ชู้สาว
เฮ้ย ยังไง
มีสิทธิ์ที่จะเกิดกับเขาได้ เคยมีเรื่องหนึ่งด้วยที่เขามีปัญหาเขาเลิกกับแฟนเก่าเขาเพราะเรื่องนี้
ล้ออะไรอ่ะ
เขาเหมือนจะนอนอยู่ด้วยกันฮะแล้วเขาเหมือนพี่ปังปล่อยมุกฮะแล้วแฟนไม่ขำเขาเลิกเลย
คือมุกว่า
แฟนไม่ขำแต่ชู้ในตู้เสื้อผ้าขำ ห้ามพลาด อ่ะเชิญคนต่อไป
เอาเวลา2 นาที3 นาทีอู้คืนมาเลยป้า
เวลาตอบว่าราศี
อินราศี
เขาบอกผมแบบนี้อาผ้ากุ้งเขียงเลยราศีอิงมังกร ราศีอิงมังกรเขาบอกผมพี่ผมเขียนตามเขาพูด
เขาชื่อคุงอิงแต่เขาอยู่ราศีมังกรอ่ะอย่างนี้ก็ได้ ทำไมถึงเป็นอาคุงอิงราศีมังกร
เขาที่ฉันเจอเขาอ่ะเขายังอ้วนมากเลยอ่ะแต่ตรงนี้อยู่ดีผมลงไปแต่กว่าจะร่างกายอาจจะมีอะไรไม่ดีสักอย่างนึง
แล้วตอนเราสวยๆเนี่ย
ใช่เคย
เราก็ดูแลลดน้ำหนักอะไรอย่างนี้ไหมจ๊ะ
อาโซเฟียเคยถ่ายชุดว่ายน้ำจำได้ใช่ไหม
จริงป่ะ
จริง
เราตัวเราต้องรู้สิ
ไม่ควรถามคนอื่นว่าจริงหรือเปล่าควรจะตอบว่าใช่จริงด้วย
แม่เราคนเราต้องถ่อมตัวสิ
เป็น two piece หรือ one piece ตอนนั้น two piece หรือ one piece
one piece
one piece ใช่ไหมก็คือมีแค่แว่นตาแล้วก็เดินชายหาดเลย
พี่โบตอบว่าราศี ตุลอาโซเฟียล่า
ทำไมถึงเป็นอาโซเฟีย
เจอกับแกบ่อยๆเดี๋ยวแกหลังๆแกก็อายุเยอะขึ้นแม่อายุเยอะอะเนาะแม่มาเจอแม่ก็ถามเนี่ยสบายดีไหมไม่ได้เจอกันนานคิดถึงเลย ใครนะ แม่หนูใครแม่แชมพู แชมพู
จำได้นี่
นี่ใครนี่ใคร
หนูเล็กกากา
ใช่
ไม่จำได้ไหมหนูเรียกกากา
บอกว่าเป็นห่วงแม่ว่าแม่อายุเยอะขึ้นถ้าพูดถึงเรื่องนี้ก็ไม่อยากให้ใครโดนหรอกอุบัติเหตุตัวเราก็ไม่อยากแต่ว่าถ้าเกิดนะออกไปแม่ก็แม่จะได้ระวังตัวมากขึ้นเพราะแม่เป็นคนทำอะไรเร็วอายุเยอะแต่ก็ทำอะไรเร็วนะแล้วเป็นคนไม่ยอมคน เคยไปกินข้าวกับแม่นะ
ยังไง
จอดรถริมฟุตบาทนะไปกินข้าวอะไรเสร็จปุ๊บเดินกลับมาตำรวจอะเขียนใบสั่ง นี่อัตโตเฟียก็เดินรอบรถแล้วเขียนเลย เอาสิเขียนเลยตำรวจก็เขียนเลยเขียนเสร็จเอาติดข้างหน้ากระจกอัตโตเฟียแล้วยังไงแล้วทำไม ตำรวจว่าเอ้าก็ต้องไปเสียค่าปรับอัตโตเฟียเลยไม่เสีย
เอ้า
ตำรวจถามเลยทำไมไม่ใช่รถอ้วไม่ใช่รถอ้ว ไอ้บ้า
หนูเล็กกากา
หนูเล็กไม่ใช่ค่ะ
แล้วพี่เบลตอบว่าราศี กุมนะ
พี่นิวทำไมครับ
อยากคุยกับน้องเขา
เราเป็นคุณแม่แล้วนะเราอะ
เราลูกสองด้วยนะ
ก็คือเห็นน้องเขาหน้าตาดีอาจจะมีอุบัติเหตุรถไฟชนกันได้
อ๋อ
นี่เขารักเดียวใจเดียวนะ
อ๋อเขารักเดียวใจเดียวใช่
ใครจะไปรู้
เขารักเดียวที่เหลือเขา love ฟรี
หาเรื่องให้น้องมาเนี่ย
คุณดาวขำมิน
ดาวโอเกะ
ดาวโอเกะ
ยังไงนะ
แล้วดาวตอบว่าราศี
พิจิกค่ะ แค่รู้สึกว่าช่วงนี้ตัวเองไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่ค่ะ
เหรอ
แค่รู้สึกว่าช่วงนี้
เข้าใจมันลอยไปอยู่ที่ใครหรือเปล่าล่ะ
อยากกินอะไรเปรี้ยวๆยังอ่ะ
หนูยังไม่ท้อง
ไม่ก็พูดถึงแกงส้มกูไม่ได้พูดถึงท้องเลย
ก็อย่าอ้อม
ร้อนตัวเนี่ยร้อนตัว
ก็รู้สึกว่าช่วงนี้ตัวเองแบบเหมือนนู่นนี่ก็เตะ นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดิน
ชนนู่นชนนี่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ดูซุ่มซ่ามไง
ปั๊มปั๊มเปิดใช่ค่ะ
แล้วพี่ตอบว่า
ราศี
มังกร
ใช่ หนึ่งเป็นคนซุ่มซ่ามมีอุบัติเหตุได้ทุกวันสองตอนนี้ออกกำลังกายหนักมากปีนขึ้นปีนลงยกนู่นยกนี่วิ่ง ทำเยอะมากละครกำลังจะเปิดใหม่ของช่อง3เนี่ยค่ะเขาก็ต้องให้ฝึกแบบคิวบู๊โดดตบไอ้ฉันไม่ได้จริงก็เลยคิดว่า ต้องเป็นตัวเองแน่เลยที่เป็นอุบัติเหตุอะไรเงี้ย
อ๋อเพราะว่าตำรวจมันมีคิวบู๊
ใช่
แต่ก็มีคนตายจากคิวบู๊หลาย
เฮ้ยอุบัติเหตุพี่ลิง
แค่อุบัติเหตุ
ถามนิวเล่นหนังมีคิวบงคิวบู๊ในเรื่องมีคนเล่นคิวบู๊เนี่ยเวลาโดนระเบิดโดนปืนบางทีมัน ฝังเอฟเฟกต์อันตราย
ก็คนที่ทำเอฟเฟกต์เขาก็บอกผมโอเคแบบนี้อย่างเงี้ยหายไปนิ้วหนึ่ง
มาดูทางด้านลุงดีกว่า
นี่คนนี้
คืออย่าถือสาคำถามข้อนี้คือแบบเราก็ไม่อยากจะตอบใครเลยแต่ว่าเราดูจากลักษณะของ สัญลักษณ์แห่งราศีสัตว์อยู่ชนิดหนึ่งซึ่งมันอาจจะทำร้ายตัวเองได้เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งราศีนี้
ครับ
ทีนี้แมงป่องตัวนี้ก็อาจจะหางก็อาจจะมา ฉกที่หลังตัวเองได้นะครับก็เลยต้องตอบว่าเป็น
ราศี
แต่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเลยสมมุติว่าถ้าเกิดหางจะงอมากับเสียบที่หลังตรงก้นตัวเองเนี่ย ผมจะโดดเอาตัวไปขวางเลย
คุณจะสู้แกงส้มได้เหรอเขามีถุงแกงส้มห้อยไว้ที่หาง
อันนั้นเขาแกงส้มผมแกงอะไรรู้ไหมครับ
แกงอะไรครับ
แกงครับผม
พี่ปังน่าจะเป็นแกงไอ้นี่ที่ใส่บวบใส่ผักเยอะที่คุณแม่มีน้ำนมชอบกินแกงเลีย
เขามาจากดอย
อ๋อ
แกเลียแกเลีย
อาจารย์เฟียบอก
แล้วชิปปี้ตอบว่าราศีมีนพี่ปัง
พี่ปัง
เพราะอะไรคะ
ทำไมถึงเป็นพี่ปังครับ
เหมือนเท่าที่ชิปรู้อ่ะพี่ปังทำรายการ YouTube ที่เอาแบบ ผู้หญิงนมใหญ่ๆมาออก
อะไรนะใช่พี่ปังเหรอลูก
ใช่เหรอครับ
ปังหรือป๋องลูก
คนละคนนะจ๊ะ
อันนั้นป๋องเปล่าป๋องไอ้แจ็คอะไรพวกนั้นเปล่าจ๊ะ
อ๋อแก้ข่าวแทนพี่ชาย
นี่ครับผม
พี่ปังผมไม่มีรายการที่เขาทำไม่มีผู้หญิงนมใหญ่เพราะถ้ามีผู้หญิงนมใหญ่เขาจะไม่ได้ถ่ายรายการ
รายการอะไร
มีพี่ป๋องรายการมีพี่ป๋อง
งั้นหนูจำผิดงั้นหนูจำผิด
อ้าวยังไงดีจ๊ะจะป๋องหรือจะปังยังไงดีน้องชิปปี้ ปล่อยให้น้องเขานั่งงงในดงศึก12ราศีแป๊บเดี๋ยวกลับมานะจ๊ะ
โอ้ ปั๊บ
ลงเนี่ย
พี่ปังลองฉีกขามาครับพี่ปัง
โอ้โหข้อนี้เนี่ยไม่อยากจะพูดเลยเพราะเวลาพูดเวลาทายเหมือนผมแช่งอ่ะ